สวัสดีค่ะ
เรามาแต่งรูปผลิตภัณฑ์โดยใช้แอป ไอบีสเพ้นท์ กันนะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกรูปค่ะ เลือกหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพค่ะ โดยการนำเข้าภาพนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ กดยกเลิกไปเลยค่ะ อันนี้เราจะมาวาดเส้นขาวๆที่ใน ไอ จี เขาทำกันนะคะ เลือกเป็นสีขาวค่ะ เราสามารถเลือกขนาดของพู่กันได้นะคะ แล้วเราก็วาดไปเลยค่ะ เอาใหม่ก็แบ็กกลับไปได้นะคะ แล้วก็เริ่มวาดใหม่ค่ะ อาจไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนี้ทำรีบๆนะคะ จากนั้นเราก็ทำสิ่งอื่นเราก็ต้องเพิ่ม layer ทุกครั้งนะคะ ต่อไปจะมาพิมพ์ตัวอักษรกันนะคะ เลือกไปที่ตัว T ค่ะ เลือกตัว T แล้วกดที่รูปภาพนะคะ จะขึ้นเพิ่มข้อความมาค่ะ แล้วจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ ผิวแข็งแรง เราสามารถเลือกขนาดของตัวอักษรได้นะคะ โดยกดไปที่ เอ เอ ค่ะ A ตัวเล็ก A ตัวใหญ่ เราต้องการให้ตัวอักษรเป็นสีขาว เราก็เลือก อักขระสีขาวนะคะ จากที่เป็นสีดำก็เลือกสีขาวค่ะ อักขระสีขาวแล้วนะคะ เลือกสีขาว ขนาดอยากให้ใหญ่ขึ้นอีกเราก็ย่อขยาย ได้ค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man.
ต่อไปเราก็จะมา นำสีมา วางหลังตัวอักษรนะคะ เหมือนเน้นตัวอักษรให้เด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ ลองวาดดูอ่าทับตัวอักษรนะคะ ไม่สามารถทำได้ เราก็ไปที่ layer ค่ะ แล้วก็เลื่อน layer ลงมา step หนึ่งนะคะ เลื่อนมาให้อยู่ใต้คำว่าผิวเด้งนะคะ อ่ะ อันนี้เลื่อนผิดนะคะ เลื่อนมาแค่หนึ่ง step นั่นเองค่ะ อ่า step เดียวค่ะ เห็นไหมคะ สามารถที่จะวาดได้แล้ว แค่นี้นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ของเพื่อนๆนะคะ แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ได้นำไปปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ